นี่ครับวันวันพันกันดอกเอาไอ้แก้วเอาไอ้แก้วเอ้ยเอ้ยยา โอ้ฝังครับ ปั้นโคกครับ
ไหนอยู่ไหนรถไถ โอ้ฝังไปแล้ว
รอปั้นรอปั้น
รถไถอยู่ไหนรถไถ
มันดึงเลี้ยวไม่ได้นะ ถ้ามันดึงเลี้ยวได้มันก็ออกไปที่โคนได้
ช่วยกันลังไม่ได้เหรอ
ฮะ
ช่วยกันลังอ่ะ
ลังล่ะ
ลังหาย
อ้าวเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปดูก่อนครับ ไอ้เขียวถังเปียก นี่ครับดูรถดึงครับ <laughs> ดึงบนถนนครับดึงบนถนนเอ้ย ไอ้ กระโปกถูดินไปแล้วครับ ใช่ สีเหลืองกระโปกถูดิน เดี๋ยวเอา
ลองเดินดันหน้าเย็นๆที่หน่อยก่อนนี้
เขาทำอะไรเขาทำอะไรกันนะ ทำอะไรนะ
รถแต่ง
รถแต่ง <laughs> รถแต่งไง
รถย่ำดัน
โอ้ โอ้ยมันต้องเอากระบอกขุดดินออกเปล่า ดันดินนะ ดันดินแข่งกันนะ
เดี๋ยวเราเดินหน้ามันหน่อยอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดันกัน